เกี่ยวกับปัญหาเรื่องปุ๋ยราคาแพงถามที่ว่าการสูงบาณิชได้รับแจ้งมาว่าัฐานตีได้มอบหมายให้ัฐมนตีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านสินิดเลิศายเป็นผู้ตอบนะครับท่านสุทินคลังแสงเชื่อนะครับครับกับเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมสุทินคลังแสงสมาชิกสภาผูแแะะ้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามจักพวัดเพื่อไทยครับท่านประธานที่เคารพครับผมกระทู้ที่ผมจะกราบเรียนถามต่อไปนี้ เป็นความเดือดร้อนขีดเส้นใต้ว่าอันแสนสาหัสของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือเรื่องปุ๋ยแพงแล้วเป็นการแพงแบบเรามีข้อสังเกตที่ผิดปกติแล้วที่จริงเรื่องนี้ก็ได้มีการสักถามกันมาแล้วหลายรอบท่านรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านรองนายกจุลินมาตอบหลายครั้งแต่ครั้งนี้ต้องถามอีก โดยเจตนาเนะี่ยอยากจะถามพระธัาน,นายกรัฐมนตรีครับทาไมต้องอย่างนั้นเพราะว่าการตอบกระทู้หลายครั้งของท่านรองนายกจุลินเนี่ยท่านบอกว่ามันต้องแก้ปัญหาหลายกระทรวงแล้วแน่นอนที่สุดครับการตัดสินใจครั้งสาคัญคือการแก้ปัญหายั่งยืนเนี่ยอยู่ที่นายกรัฐมนตรีเพราะนั้นวันนี้จึงเจาะจงอยากถามท่านนายกแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าท่านนายกท่านได้มอบหมายมาก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับท่านรัฐมนตรีช่วยท่านมาตอบแทนท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิช ก็หวังว่าท่านจะให้ความกระจ่างแจ้งผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้นี่เป็นที่ทราบกันดีว่าเราทุกแสนสังหัสกันทุกอาชีพแหละในประเทศแต่กลุ่มอาชีพหนึ่งคือเกษตรกรเนี่ยจะลำบากที่สุดด้วยราคาพืชผลที่ตกต่ำมากตกต่ำลงร้อยส0งเอร์เซแล้ววันนี้มาถูกซ้ำเติมด้วยราคา ปัจจัยการผลิตปุ๋ยยาฆ่าแมลงสูงขึ้นสวนทางอีกร้อยเอร์เซ์ไปกดทับกับวิกฤตโควิดที่ตกงานทำมาหากินไม่ได้อยู่แล้วและที่สำคัญที่สุดวิกฤตทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งหรือทุกครั้งก็ภาคเกษตรคือตัวอบอุ้มแก้ปัญหาประเทศไว้ได้คนตกงานคนไม่มีกินก็กลับไปภาคเกษตรก็อุ้มคราวนี้ก็เช่นกันครับท่านประธานครับ ภ้าอุตสาหกรรมยิ่งชัดตกงานปิดโรงงานก็ก็กลับบ้านกันพอกลับบ้านก็ไปคิดว่าจะต้องไปพึ่งป้าเกษตรคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ก็กลับไปที่เกษตรหมดไปแล้วก็ไปเจอสภาพอย่างเนี้ก็คือวันนี้เนี่ยราคาข้าวรา,าคาปัจจัยราคาเกษตรตกทุกตัวคุยกันมาแล้วหลายรอบแต่ที่ซ้ําเติมเข้าไปอีกก็คือสวนทางขึ้นมาก็คือราคาปุย๋ย ผมยกตัวอย่างครับท่านประธานครับถามกมาลายรอก็ตอบหลายครั้งวันนี้ยังขึ้นอยู่อีกสสพักเพื่อไทยก็ลงพื้นที่ลงไปทุกพื้นที่ก็ได้เจอแรงจากชาวบ้านปรับทุกร้องทุกมาว่าที่รัฐตาตอบรัฐบาลตอบบอกว่ามีมาตรการอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยวันนี้ยังไม่ได้วันนี้ยังแก้ไม่ได้ปุ๋ยยังขึ้นไปชดเชยนั่นชดเชยนี่ก็ยังทดแทน ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นไม่ได้จึงฝากร้องทุกมาพรรคเพื่อไทยก็มอบให้ผมถามกาบเรียนอย่างนี้ครับราคาปุ๋ยผมยกตัวอ,อย่างธรมดานครับยูเรียที่ใช้กันมากที่สุดเนี่ยเมื่อเมษายนที่แล้วนี่สูตร4600เนี่ยเมษายน690บาทวันนี้ร้านในเมืองเนี่ย1,330บาทนี่ร้อยเอร์ซ็ต์แต่ถ้าห่างไกลออกไปในชนบทขายกันพันหเลยนี่ร้อย 20, ยี่สิอยสามฆ่าหญ้าไกโฟเศต400รอยบาทเมื่อเดือนเมษาที่แล้วตอนนี้800รอยบาทก็ร้อยเปซนะถ้าออกไปชนบทห่างไกลในหมู่บ้านอีกว่าก็เป็นพันบาทร้อยยีร้อเซวันนี้เนี่ยยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆไม่มีท่าทีว่าจะหยุดถ้าพูดเรื่องนี้แล้วสิ่งที่จะต้องถามกันแล้วต้องตอบแล้วก็ถามมาก็คือหนึ่ง มันเพราะอะไรมันถึงขึ้นอย่างนี้ตาลตัมตีจุลินท่านก็ตอบแล้วราคาน้ํามันโลกมันขึ้นจีนซึ่งเป็นผู้ส่งออกปุ๋ยแม่งดส่งออกราคาขนส่งขึ้นอันนี้ท่านก็บอกสาเหตุก็ทราบแล้วสาเหตุแล้วจะแก้ยังไงท่านก็บอกมติคอรมอเมื่อเดือนเมื่อยี่ห้าตุ 25, ตลาคมก็มีมติออกมาท่านนายกก็แถลงใครก็แถลงออกหมด มีมาตรการอย่างนั้นอย่างนี้เช่นไปเจราจากับพ่อค้าพ่อค้าบ้างไปชดเชยบ้างแล้วก็ท้ายที่สุดก็จะมีปุ๋ยสั่งตัดมาแก้ปัญหาบ้างเหล่านี้ทราบทราบว่าท่านได้ทําแต่วันนี้ทําไม่สําเร็จจึงจะต้องถามท่านอีกครับท่านตรีช่วยพานิ์ครับท่านประธานครับว่าไอ้สาเหตุที่มันขึ้นราคาเนี่ที่บอกว่าราคาน้ำมันโลกมันสูงแล้วอเผอิญไอ้ปุ๋ยเนี่ยมันไปผูก เป็นวัตถุดิบที่ถูกติดกับน้ำมันโลกใช่แล้วบอกว่าประเทศจีนส่งออกน้อยใช่ค่าขนส่งขึ้นใช่แต่เท่านี้ไม่ใช่คำตอบที่เราคิดมันมีข้อผิดสังเกตว่าไอ้พวกนี้มันขึ้นสิบ0ครับน้ำมันโลกขึ้น20%สสูงสุดแล้วจีนส่งออกลดการส่งออกกี่เปอร์เซ็นต์และไอ้นี่ทำไมมันขึ้นร้ออรน่ะ เพราะบางครั้งทจานบอกว่าเพราะน้ามันโลกขึ้นเพราะจีนส่งออกน้อยเหมือนกับเราเปิดทางให้พ่อค้านี่ช่วยโอกาสขึ้นสูงโดยขาดเหตุผลที่ยึดโยงก็พูดง่ายๆว่าก็น้ำมันน้ำมันมันขึ้นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองปุ๋ยมันทําไมขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์จีนมันส่งออกน้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์ไอ้นี่มันถึงขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เราสนใจตรงนี้ถ้ารัฐถ้ากระทรวงพาณิชย์้ารัฐบาลไม่สนใจตรงนี้ ก็เท่ากับว,ว่ารับรองแล้วให้พ่อค้าช่วยโอกาสเอาเปรียบเกษตรกรวันนี้ผมผิดสังเกตว่าไอ้น้ำมันมันขึ้นนิดเดียวอ่ะแต่ปุ๋ยมันขึ้นร้อยเปอร์เซนต์ก็เลยจะถามท่านรัฐมนตรีถามท่านประธาน่าบียงรัฐมนตรีว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ควบคุมราคาปุ๋ยหรือไม่ว่าเขาจะขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ควบคุมไหมหรือคิดว่า ด้วยเหตุผลว่าน้ำมันโลกขึ้นปัจจัยอื่นๆขึ้นก็ปล่อยเขาขึ้นเลยนี่ได้ควบคุมหรือไม่ถ้าควบคุมท่านเอาเกณฑ์อะไรมาเป็นตัวกําหนดาาราคาให้เขาได้กําหนดได้ขายเท่านั้นเท่านี้ท่านได้เอาเปอร์เซ็นต์ของการขึ้นราคาของต้นทุนของปุ๋ยมาเป็นฐานไหมมาเป็นฐานคิดและอนุญาตให้ขึ้นราคาปุ๋ยเท่านี้หรือเปล่าหรือลอยๆเพียงแต่ว่าต้นทุนมันขึ้น กวคุณก็ขึ้นได้เลยอยากถามตรงนี้แหละครับว่าได้ควบคุมไหมแล้วเอากรอบอะไรเอาตัวเลขอะไรเกณฑ์อะไรมาพิจารณาควบคุมเขาแล้วให้เข้าตั้งราคาได้อย่างนี้นี่คําถามที่หนึ่งครับครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมนายสินิดเลิศไกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ผมในวันนี้ได้มอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้มาตอบในเรื่องของปุ๋ยราคาแพงของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ซึ่งเป็นที่ทราบกันนะครับว่าปุ๋ยมีราคาแพงจริงเพราะว่าปุ๋ยนั้นได้นำเข้าเกือบร้อยเปอร์เซนและปุ๋ยใช้ในประเทศประมาณห้าล้านตันซึ่งผมขอยกตัวอย่างนะครับปุ๋ย ที่ราคาสูงขึ้นนั้นในราคาต่างประเทศนะครับปุยูเรียตันละ8,600บาทก็ออไม่ใช่8,600บาทคือเดือนธันวาคมปี62พอปี63ขึ้นเป็น9,400บาท พอปี64เดือนธันวาขึ้นเป็นตันละ3าม0มืนหบาทซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ2องสามเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งในเรื่องนี้เป็นปัจจัยต่างประเทศเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้แต่ในสถานการณ์ในประเทศ สูตร4600เมื่อเดือนธันวาคม62กระสอบละประมาณ510บาทเดือนธันวาคม63นี่ถูกลงมาหน่อยประมาณ500บาทแต่ว่าเดือนธันวาคม64 850บาทซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ70เอร์เซ ซึ่งเมื่อกี้ท่านถามว่ากระทรวงพาณิชย์มีมาตรการควบคุมราคาปุ๋ยอย่างไรซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กำกับดูแลในด้านของการปริมาณผู้ผลิตผู้นำข้าวผู้จำหน่ายตั้งแต่ร้อยตันขึ้นไป ผู้นำเข้าจะต้องแจ้งการนำเข้าการกําหนดดูแลระดานราคาผู้ผลิตผู้นําเข้าจะต้องขออนุญาตนะครับจากกระทรวงพาณิชย์การควบคุมราคาปุ๋ย <c oughs> โดยดูโครงการที่ต้นทุน ซึ่งต้นทุนสูงขึ้นจากต่างประเทศและไม่สามารถที่จะกำกับดูแลในเรื่องของการนำเข้าจากต่างประเทศได้ซึ่งต้นทุนนั้นอยู่ที่ต่างประเทศและการนำเข้านั้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ขอตอบคำถามข้อแรกประมาณนี้ก่อนครับขอขอบคุณครับครับขอเชิญท่านสุจินครับเชิญ คับท่านประธานที่เคารพครับผมสุดินคลังแสงเพื่อไทยจากมหาสา,ารคามครับก็ต้องกลับเรียนว่าท่านฐ้นตรีได้ตอบไม่ค่อยได้ตรงประเด็นเพราะว่าที่เราห่วงที่สุดวันนี้ก็คือว่าเกรงว่าพ่อค้านี่จะช่วยโอกาสขึ้นโดยราคาที่ไม่เหมาะสมอยากถามท่านานะนะว่าท่านคุมราคาจริงแต่ท่านใช้กรอบใช้เกฑ์ใช้ตัวเลขอะไรมาคุมว่า ต้นทุนเท่านี้ต้องขึ้นได้เท่านี้อย่างนั้นหรือเปล่าถ้าตอบอย่างท่านนั้นก็หมายความว่ายังปล่อยเป็นช่องว่างให้กับพ่อค้าเนี่ยได้ขึ้นราคาตามใจอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าเป็นข้อบกพร่องเป็นจุดโบกที่รัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์จะต้องไปจัดการตัวนี้ให้ดีเพราะหลายครั้งเนี่ยไม่เฉพาะปุ๋ยหรอกครับการขึ้นราคาสินค้าตุกตัวก็มักจะมีข้ออ้างทั้งนั้นแหละว่าต้นทุนมันขึ้นโน่นนี่นั่น แต่ประเด็นของมันก็คือมันขึ้นไม่สมเหตุสมผลในเชิงคณิตศาสตร์มันอธิบายไม่ได้ถ้าอธิบายไม่ได้นั่นก็คือการเอาเปรียบเกษตรกร,กรอันนี้ฝากเพราะนั้นคำถามที่สองนี่เราก็คิดว่าเอาละเมื่อมันขึ้นก็ขึ้นถ้าเป็นปันจจัยต่างประเทศก็ปัจจัยต่างประเทศแต่วิธีแก้ปัญหาจะทำยังไง ต่อไปนี้ถ้าหากว่าเราคิดว่ามันเป็นเพราะต่างประเทศเราก็จะปล่อยให้เกษตรกร,รเผชิญเหตุเผชิญโชคแล้วก็เผชิญชะตากรรมอย่างนั้นหรือเปล่าผมก็ได้ทราบเริ่มตรีสุรินเคยมาตอบว่าเคยไปชดเชยให้กับประมาณสอบละห้าสิบาทซึ่งถ้าดูแล้วหนึ่งหสิบาทสองท่านก็บอกว่าท่านไปคุยกับพ่อค้าสรายเขาก็ลดราคาลงให้แต่โดยรวมความแล้ววันนั้นน่ะเท่าที่ท่านตอบเนี่ย สรุปแล้วกระสอบหนึ่งไม่เกิน60บาทที่ลดลงแต่วันนี้มันขึ้นเนี่ยประมาณ600บาทต่อกระสอบเพราะนั้นเนี่ยดูแล้วมันกัไฟกำลังเผาตึก8ชั้นนะไฟกำลังโหมลุกเผาตึก8ชั้นแล้วท่านแก้ปัญหาโดยวิธีไหนะท่านก็ไปยืนเอาสายน้ำฉีดดับไฟได้แก้เสียพอว่าได้แก้แต่มันไม่สามารถจะดับเหตุได้ เพราะนั้นเนี่ยมาตรการที่ท่านบอกว่าได้ทํามาเนี่ยวันนี้เกษตรกรถึงยังเดือดร้อนขึ้นหกร้อยบาทต่อกระสอบบวกชดเชยบวกพ่อค้าตกลงลดให้แล้วดิหกสิบบาทต่อกระสอบห่างไกลจากความเดือดร้อนมากก็เลยอยากถามท่านว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยท่านมีอีกไหมว่าท่านจะต้องลดชดเชยให้เกษตรกรได้อีกเท่าไหร่แล้วก็อีกมาตรการหนึ่งที่ท่านบอกไว้ดีด้วยว่า ในฤดูการผลิตตบไปนี้นอกจากท่านจะขอเงินมาชดเชยแล้วเก้าร้อยล้านบาทประมาณนะั้เห็นว่ารัฐบาลอนุมัติซึ่งมันก็น้อยมากกับปริมาณความสูญเสียของเกษตรกรที่จะต้องเติมเข้าไปมีอีกมาตรการหนึ่งที่ท่านบอกก็คือจะนําปุ๋ยสังตัดเข้ามาทดแทนจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกปุ๋ยสังตัดก็ส่งเสริมมานานแล้วแหละปุ๋ยสังตัดถ้าทําได้มันดีนะฮะด้านตรีครับแต่วันนี้ก็ติดใจอีกนะครับว่า เรื่องปุ๋ยสังตัดก็ดีเรื่องมาตรการใดๆก็ตามที่มาทดแทนให้เกษตรกร,กรแบ่งบา,าพาละเกษตรกรเนี่ยเราดูว่าไม่ค่อยประสบผลสำเร็จาภาษาตัวคือไม่เวิร์ก <c oughs> วันนี้ปุ๋ยสังตัดพูดโกรูแต่ผมสอบถามแล้วชาวบ้านเองไม่ใช้ไม่ทําถ้าทําจริงๆมันดีทําไมไม่ทําเพราะรัฐบาลไม่ได้ส่งเสริมจริงจังมันเป็นเทคโนโลยีกระบวนการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะวัตกรรมเนี่ยมันมีศาสตร์ได้ศิลน,นะ เพียงแต่รัฐบาลจะบอกง่ายๆว่าเอาใช้ปุ๋ยสังตัดปุ๋ยสังตัดปุ๋ยสังตัดมันต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีมันต้องใช้สาบใช้ศิลแต่มีข้อสังเกตว่าทุกครั้งที่จะต้องหามาตรการชดเชยให้เกษตรกรแล้วก็ทดแทนเทคโนโลยีใหม่เนี่ยรัฐบาลและกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ทำไม่แบบจริงใจรอรอแหละแหลทำไมรอๆอแหละแมีคานินทาว่าถ้าทำจริงมันกระทบกับรายได้ของทุนใหญ่ถ้าชาวบ้านมาใช้ ปุ๋ยพวกนี้จริงๆทุนใหญ่ก็ไม่ได้ขายปุ๋ยกําไรก็หายยอดขายก็หดเพราะฉะนั้นในห,หน่วยราชการบางครั้งกระทรวงบางครั้งนี่ปากว่าตาขยิบไม่ส่งเสริมจริงไม่ทําจริงผมเลยเรียนถามว่ามาตรการที่วันที่ย5ห้าตุลาคมที่รัฐบาลได้ออกมาเนี่ยการชดเชยก็ดีการเจรจาพ่อค้าก็ตามปุ๋ยสั่งตัดก็ตามวันนี้ล่วงเลยมาประมาณห้าหเดือนเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ยมีความคืบหน้า อย่างไรแค่ไหนก่อนที่เกษตรกรเขาจะหมดกำลังใจผลิตในฤดูการหน้าท่านช่วยตอบหน่อยขอบคุณครับครับเชิญท่านผีครับกับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายสินิดเลิศไกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ท่าน ผู้ถามกระทู้ได้ถามว่าเราจะมีมาตรการช่วยเหลืออีกหรือไม่ผมก็ขอตอบว่ามาตรการการแก้ปัญหาคือประเด็นที่หนึ่งกระทรวงพาณิชย์แก้ปัญหาเองซึ่งท่านก็พอจะรู้อยู่แล้วนะครับและประเด็นที่สองเราก็ได้ทำหนังสือไปขอฮบกลางจากท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งเรามีหนังสืออยู่ทำหนังสือไปขอพบกลางจากรัฐมนจากนายกรัฐมนตรีในหนังสือมีครับเมื่อวันที่21พฤษภาคมแล้วก็ ที่28มิถุนายนสำนักงบแจ้งว่าเป็นภารกิจที่ของกระทรวงเกษตรครับโดยนายกรัฐมนตรีมีบัญชาการให้กรมการค้าภายในประสานกระทรวงเกษตรในการดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรด้านปัจจัยการผลิตอย่างเป็นระบบ และต่อมาวันที่ท12กรกฎาคมปลัดกระทรวงพาณิชย์มีหนังสือถึงกระทรวงเกษตรแจ้งครามเห็นสำนักกบประมาณและข้อสั่งการนายกในวันที่9พฤษภาคมโทษครับในวันที่9พฤษจิกายน 64คณะกรรมการส่งเสริมการใช้ปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมเพื่อลดต้นทุนการผลิตของเกษตรตะกรและสถาบันเกษตรกร,กรให้กรมส่งเสริมการเกษตรจัดทำโครงการบริหารจัดการปุ๋ยเพื่อขอหบประมาณในวันที่17พฤศจิกายน กรมการค้าภายในเร่งรัดติดตามการดำเนินการข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีวันที่19พึกษพฤศจิกายนปลัดกระทรวงพาณิชย์มีหนังสือถึงปลัดกระทรวงกรเกษตรแจ้งแนวทางข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาปุ๋ยและวันที่3ทธันวาคมอธิบดีกรมการค้าภายใน มีหนังสือถึงเลขาสำนักงานเศรษฐกิจเสนอให้อตกเป็นผู้นำเข้าปุ๋ยเพื่อมาจําหน่ายโดยตรงในราคาต้นทุนและปัจจุบันกระทรวงกรเกษตรอยู่ระหว่างเสนอคอรมอรครับอันนี้นะครับเป็นไทม์ไลน์ของกระทรวงพาณิชย์ ที่ไม่ใช่นิ่งนอนใจครับมีหนังสือหมดเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาปุ๋ยในระยะยาวเราจะต้องมีการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยสั่งตัดโดยให้กรมส่งเสริมการเกษตรให้ความรู้แก่เกษตรกรโดยผ่านศูนย์ดินปุ๋ยชุมชนใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน จะทำให้การใช้ปุ๋ยในปริมาณน้อยลงซึ่งคำถามข้อที่สองผมขอตอบเพียงแค่นี้เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ทำหน้าที่ทั้งในเรื่องของการขอประมาณของงบกลางไปและกระทรวงพาณิชย์ก็ได้จัดการในเรื่องของมาตรการปุ๋ยราคาถูกครับขอบคุณครับครับขคุณครับท่านเชิญครับตุยินครับเชินครับ ท่านประธา,านที่เคารพครับกระผมสุดทินคลังแสงเพื่อไทยจากมาสารคามครับก็ฟังท่านรัฐมนตรีช่วยพานิชท่านตอบก็ด้วยความเห็นใจท่านน่นะครับผมถึงบอกแล้วไงว่าวันนี้ผมเจาะจงอยากถามท่านนายกเพราะว่าการแก้ปัญหาปลายทางจริงๆมันอยู่ที่ท่านนายกและทมนตรีเพราะนั้นที่ฟังนี่นรัฐมนตรีกำลังจะบอกว่ากระทรวงพาณิชย์พยายามเต็มที่ในการของบประมาณมาชดเชย ท่านก็กรุณาบอกไทม์ไลน์ก็เห็นใจแล้วให้กําลังใจนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยครับแต่ท่านนายกนัมนตีไม่อนุมัติซะอย่างไม่ให้ซะอย่างปัญหาก็ไม่ได้แก่เพราะฉะนั้นนี่ทั้งอย่างน้อยกระทรวงเกษตรทึ่จะต้องไปดูเรื่องปุ๋ยสังตัดจะต้องไปหาวิธีการปลูกแบบใหม่ชดเชยแบบใหม่นั่นกระทรวงเกษตรแล้วควบคุมปัจจัยการผลิตกระทรวงพาณิชย์อย่างน้อยสองกระทรวงเนี่ย ท่านนายกรันตรีจะต้องเข้ามาให้เขาทำงานร่วมกันได้ถึงจะถามนักนายกแต่ฟะดูตรงนี้จะมีช่องว่างกันอยู่ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยผมก็ยังดูถามไลน์แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าจะต้องได้รับอนุมัติหรือเปล่าถ้าอนุมัติมาก็ไม่มั่นใจว่าจะต้องไปเอายืนสายยางฉีดไฟไม่ตึกแปดชั้นหรือเปล่าก็ขนาดปัญหามันมนมาแต่การแก้ทรัพยากรที่ลงไปแก้มันนิดเดียว ้าชาวบ้านก็บอกว่าแก้หรือทําเสียพอสะบานน้ําไม่ตายถ้าจับมาสาบานก็ได้ทําจริงอะ่ะก็ไม่ตายอะ่ะแต่ทําแค่นี้พอรอดตายแต่คนตายก็คือเกษตรกรเพราะนั้นนี่ก็เลยจะต้องถามคําถามข้อที่สามครับว่าถ้าปัญหาหรือการแก้ปัญหายังเป็นอยู่เช่นนี้เนี่ยฤดูการเพาะปลูกใหม่กําลังจะมาราคาข้าวราคาพืชผลการเกษตรตก อยู่แล้วอย่างนี้เนี่ยราคาปัจจัยการผลิตก็ยังไม่มั่นใจว่าจะแก้ได้เราจะทำยังไงต่อบธรรมีครับช่วยบอกกับเกษตรกรดังๆที่ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงวางแผนชีวิตยังไงในฤดูการเพราะปลูกต่อไปปัญหาระยะยาวมีไหมฮะที่จะต้องแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนว่าหนึ่งการนำเข้าร้อยเปอร์เซนตเนี่ยเราจะต้องนำเข้าร้ออย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่า สาหรับปุ๋ยคือถ้าท่านนายกมาผมก็จะถามท่านว่าเจ็ดปีแล้วท่านเป็นนายกนี่ถ้าท่านทํำจ้กแต่ปีที่หนึ่งท่านเข้ามาเนี่ยเจ็ดปีเนี่ยมันยั่งยืนแล้วนะจะทําโรงงานปุ๋ยทําอะไรก็ทําได้แล้วแต่ท่านยังไม่ทําปีที่หนึ่งวันนี้ปีที่เจ็ดท่านบอกว่าจะอยู่ต่อนี่ก็เลยอยากจะถามท่านว่าจะแก้ปัญหาปุ๋ยยั่งยืนได้ไหมท้ายที่สุดก็ย้าอีกทีท่านรัฐมนตรีครับได้ช่วยตอบผ่านไปยังพี่น้องเกษตรกรหน่อยว่าเฉพาะหน้า จะเอายังไงให้วางแผนชีวิตยังไงระยะกลางเรื่องปุ๋ยนี่เอายังไงระยะยาวรัฐบาลเอายังไงกับปุ๋ยหรือจะนําเข้าร้อยเอย่างนี้ตลอดไปขอบคุณครับครับขอบเชิญน้ำรีครับกรบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายสินิดเลิศดไกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่ง ท่านสุทินได้ถามผมในเรื่องของมาตรการในการแก้ปัญหาปุ๋ยแพงผมก็ขอตอบว่าในเรื่องของการใช้ปุ๋ยนั้นซึ่งเรามีกระทรวงกรเกษตรอยู่แล้วเราจะต้องมีการวิเคราะห์ดินเพื่อให้ใช้ปุ๋ยตรงกับความต้องการของพืชเพื่อให้ใช้ได้ปุ๋ย ลดน้อยลงข้อที่สองเราจะต้องมีการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อให้ใช้ปุ๋ยเคมีลดน้อยลงและการส่งเสริมปุ๋ยการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยโปรแตสซึ่งในประเทศไทย ก็ยังพอมีอยู่โดยเฉพาะในภาคอีสานซึ่งปุ๋ยปุนแหล่งปูแต้นี้อยู่ในจังหวัดชัยภูมินคราราชสีมาเหล่านี้เป็นต้นซึ่งการจะต้องมีการขออนุญาตจะต้องมีการทำเกี่ยวข้องกับกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงกรเกษตรเหล่านี้เป็นต้น ผมก็คิดว่าการแก้ไขปัญหาปุ๋ยในระยะยาวซึ่งได้ตอบไปแล้วผมก็ขออนุญาตตอบคำถามเพียงแค่นี้ครับครับก็จบกับสั้นสั้นนิดหนึ่งท่านเชิครับสั้นที่สุดเชิญครับครับก็ได้ฟังทั้งหมดแล้วนี่ก็ไม่สบายใจแทนเกษตรกรอย่างยิ่งนะครับเพราะปัญหาทั้งในตัวกระทรวงพาณิชย์เองโดยเฉพาะปัญหาที่ท่านนายก รำตรีเองที่อาจจะเข้าใจเรื่องนี้น้อยแล้วก็ทุ่มเทให้กับเรื่องนี้น้อยมากเพราะฉะนั้นก็ฝากเพียงจะเป็นเรื่องฝากนะครับว่าลําพังเทียงที่ท่านตอบและทําเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่ที่สําคัญมากที่สุดก็คือท่านต้องตามทันพ่อค้าด้วยแล้วมาตรการทุกอย่างที่ทําลงไปต้องจริงใจกับเกษตรกรจริงๆแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยอย่างไรเสียนี่นะฮะเราใช้จ่ายเงินเพื่อการอื่นเยอะแยะ แต่ว่าถ้าเราไม่ช่วยชีวิตกเกษตรกรไม่ให้เขาผลิตได้ขายกาลังใจที่จะผลิตเนี่ยเราจะสูญเสียเศรษฐกิจอีกเยอะการฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไม่มีทางเกิดถ้ากเกษตรกรทารากหญ้ายังจมยังจนแล้วก็ยังล้มเนี่ยท่านจะแก้ปัญหาอะไรก็ไม่มีทางได้ในที่สุดผลรวมของประเทศมันก็จะเจ๊งไปด้วยกันทั้งหมดฝากถนัดครับขอบคุณครับ